เทคนิคอึให้ดีไม่มีตกค้าง เทคนิคอึให้ดีไม่มีตกค้าง อึให้ดีไม่มีตกค้าง หก เทคนิคอึให้ดีไม่มีตกค้าง หมดปัญหาท้องอืดปวดหลังปวดขา แชร์เก็บไว้เลย หก เทคนิคอึให้ดีไม่มีตกค้าง สุดยอดเทคนิคที่ช่วยให้อึดีไม่มีอุจจาระตกค้าง เทคนิคอึให้ดีไม่มีตกค้างมีดังนี้ หนึ่ง อย่าอั้นอึตอนเช้า เพราะถ้าเลยเช้าไปแล้ว กว่าร่างกายจะส่งสัญญาณให้อึอีก อาจจะนานจนผิดเวลาปกติ อึให้ตรงกับเวลาเดิม เหมือนเป็นการช่วยโปรแกรมลำไส้ ให้คอยบีบไล่อึออกมาสม่ำเสมอก็จะไม่ค้าง รอจังหวะขณะอึ ถ้าขณะนั่งห้องน้ำถ่ายหนักอยู่ ถ้าไม่ปวดอย่าเบ่ง ให้ลองจับสังเกตว่ามันจะปวดเป็นช่วงๆ แล้วก็คลายไป แล้วประเดี๋ยวก็ปวดบีบขึ้นมาอีก นั่นเป็นเพราะลำไส้คนบีบตัวเป็นลูกคลื่น เหมือนงูเลื้อย ถ้ามันเลื้อยมาถึงตรงอึพอดี มันจึงปวดขึ้นมา ถ้าเบ่งตอนไม่ปวด จะเหมือนเป็นการแกล้งลำไส้ ทำให้เกิดแรงดันขึ้นมา โดยใช่เป็นเหตุเกิดโป่งพองขึ้นมาได้ ริดสีดวงทวาร เป็นของแถมตามมาอีกด้วย สี่ นวดลำไส้ ถ้าเป็นเด็กให้นวดรอบสะดือ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ให้นวดตรงท้อง ด้านล่างซ้าย เลยสะดือไป นวดเบาๆ ไปมา แล้วทิ้งไว้สักพัก จะรู้สึกปวดถ่ายขึ้นมา มือกดท้องด้านล่างซ้ายขณะถ่าย หรือจะลุกขึ้นนั่งยองๆ เอาหน้าขาเป็นตัวกดไล่อึออกมา เพราะที่จริงแล้วการอึที่ดีตามธรรมชาติของคน คือนั่งยอง เพราะจะได้มีแรงกดจากหน้าขาด้วย การที่ฝรั่งเอาส้วมแบบนั่ง มาให้เราใช้เป็นท่านั่งอึผิดธรรมชาติมนุษย์ที่จะไม่มีแรงบีบเบ่งอึมาก ในท่านั่งห้อยขา ทำให้คนเอเชียกลายเป็นทั้งริดสีดวงและท้องผูกมาก เหมือนฝรั่งด้วย หก ลุกขึ้นเดินไปมาจะทำให้ลำไส้บีบตัวดี สักพักลำไส้จะบีบรีดเอา อึท้ายขบวนที่เหลือออกมาแล้ว เราจะรู้สึกปวดเบ่งอีกที ไม่ว่าใครก็ตาม ถ้าความถี่ในการอึน้อยกว่า สาม ครั้งต่อสัปดาห์ ถือว่าท้องผูก นอกจากออกกำลังกายแล้วอาจใช้อาหารล้างลำไส้ช่วยได้คือ หนึ่ง น้ำมะขามเปียก สอง ลูกพรุนแห้ง รับประทานทั้งผล เพราะจะได้กากด้วย ไม่ต้องแยกกินแต่น้ำ ยกเว้นถ้าเป็นเด็ก สาม แอปเปิ้ลเขียว กินทั้งผล หรือปั่นทั้งกากก็ได้ สี่ ถั่วดำ จัดเป็นอาหารล้างพิษได้ด้วย หก สับปะรดและมะละกอ ที่มีน้ำย่อย ช่วยกัดกากคราบโปรตีนเก่าๆที่ถูกย่อยไม่หมด และจะมีสภาพติดเป็นอุจจาระยางเหนียวสีดำ คล้ายกับจาระบี หก ให้เลี่ยงการดื่มน้ำเย็นในตอนเช้า โดยให้ดื่มน้ำปกติหรือน้ำอุ่น ตอนเช้าขณะตื่นมาท้องว่าง จะช่วยให้ลำไส้บีบรัดตัวได้ แล้วชวนให้ปวดอึขึ้นมาได้ดีทีเดียว อย่าลืมส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ